น้ำเริ่มร้อนแล้วนะน้ำเริ่มร้อนแล้ว
โอ้ย
เป็นไงร้อนไหมนะ
สุดยอดเลยอ่ะไม่ได้ใส่ผงมาม่าปะ
ไม่ได้ใส่
ไม่ใส่ค่ะ
อ๋อเหรอต้มยำเหรอ
อ่ะไม่ใส่ต้มยำพริกเผา
ขอกุ้งหน่อย
น้ำซุปมันเข้าไปอยู่ตัวกุ้งนะ
อร่อยมาก
แซ่บหลาย
กินคือไปเดี๋ยวไปเอาข้าวมากินแล้วไก่ทอดมากินตรงนี้ด้วยเลยเนี่ย
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hwanjeab Channel กันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับเมนูนี้นะคะเป็นเมนูถูกใจ ในวงเล่าแน่นอนเลยค่ะ เพราะว่าเมนูนี้เป็นเมนูที่ทำให้ทุกคนต้องดื่มให้ชุ่มคอกันเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าพี่เจี๊ยบไปเห็น มาจากลุงคนหนึ่งนะคะเขาทำต้มยำกุ้งแบบพิสดารไม่ใช่ที่เราทำต้มยำแบบปกติกันนะคะวัตถุดิบเป็นยังไงมาชมกันค่ะกับเมนูต้มยำกุ้งพิสดารค่ะ
ไม่พิสดารนะ
ใช่ไหม
ต้มยำกุ้งแนวใหม่
แนวใหม่ใช่ไหม
พิสดารตรงไหนเขาก็ดูเหมือนคุณแหละ
ใช่ไหม
ใช่
เอาแต่สำหรับเขามันเป็นเหมือนหม้อจุ่มไง
เออเป็นเหมือนพิสดารมันเป็นไอ้นี่มันเหมือนต้มยำ
เหมือน ต้มยำแบบหมูจุ่มอ่ะงั้นเปลี่ยนเมนูก็ได้เป็นเมนู
เออ
ต้มยำกุ้งกุ้งจุ่มมาพบกับวัตถุดิบของเรากันเลยดีกว่าค่ะลำดับแรกเลยนะคะนี่เลยกุ้งนะคะอันนี้กุ้งที่พี่เจี๊ยบล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วล้างด้วยเกลือแล้วก็แป้งมันนะคะไปดูวิธีล้างกันเลยค่ะ
วิธีล้างก็
แล้วก็ใส่เกลือลงไปนะคะนี่ เขาว่าถ้าเกิดว่าอุ้ยได้เป็นดอกเกลือจะดีมากเลย นี่เราก็ขยำ
จริงแล้วเราแป้งมันขยำรวมกันเลยก็ได้ใช่ไหม
ไม่ทัน ใช่ค่ะแต่ต้องระวังหางมันตำนะทุกคน
เพราะเราไม่ได้ตัดหาง
ใช่ค่ะแล้วก็คุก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 ดูดีทุกคน
ตึงไหม
ตึงแล้วนี่ทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งนะคะประมาณ5นาทีพอเราแช่ได้ครบ5นาทีแล้วเราก็จะล้างกุ้งนะคะล้างสัก 2-3 น้ำนะทุกคน เนื้อมันก็จะตึงๆเห็นไหม เดี๋ยวเราจะใส่แป้งมันไปเลยนะคะทุกคนตามด้วยแป้งมันนะคะ ลงไปเลย แล้วก็คลุกๆเหมือนเดิม ทิ้งไว้5นาทีเหมือนเดิมนะคะทุกคน เห็นไหมเห็นไหมเหมือนตัวมันเริ่มใสเห็นไหมเห็นไหมเริ่มใสเริ่มตึงเลย เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะล้างออกนะคะ นี่กุ้งของเรานะคะ1กิโลนะคะกุ้งขาวนะคะลำดับถัดมานะคะก็จะเป็น ส่วนผสมแล้วก็เครื่องปรุงนะคะก็จะมีผงนัวน้ำปลาน้ำพริกเผานะคะพริกขี้หนูสวนนะคะเดี๋ยวเราจะไปบุบนะคะแล้วก็มะนาวเห็ดเข็มทองนะคะนมข้นจืดสำหรับ
อ่า
ปรุงอาหารนะคะผักชีใบเลื่อยนะคะหรือผักชีฝรั่งต้นหอมพริกทอดนะคะข่าใบมะกรูดแล้วก็ตะไคร้เครื่องต้มยำของเรานะคะไม่เป็นการเสียเวลาเราไปปรุงน้ำกันเลยค่ะ ลำดับแรกตั้งไฟนะคะ น้ำใส่ค่ะ
Okay.
พอไหมถัง <laughs> พอเปล่า
ใส่น้ำ
น้ำพอเปล่า
พอ
น้ำไม่น่า
ให้
ใส่น้ำนะคะ
พอ
ล้นเลยนะ ให้เตาดับเลย
น้ำต้มยำนะคะพอ
เอ๊
ตามด้วยเติมน้ำไปแล้วนะคะตามด้วยเครื่องต้มยำนั่นก็คือตะไคร้นะคะใส่ลงไปเลยนะคะ ใบมะกรูดค่ะนะคะใส่ลงไปเลย ใบมะกรูดเราก็ขยำขยำนิดนึงนะคะให้มันมีกลิ่นหอม
เปิดไฟให้แรงเข้าไว้
เสร็จแล้ว เปิดไฟรอน้ำเดือด ปุ๊บ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนถัดไปกันเลยนะคะ พริกขี้หนูสวนนะคะเราก็ทุบพอแตกพอแหลกนะคะหรือใครจะเอาไปโขลกก็ได้นะคะอันนี้พี่เจี๊ยบบุกไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ลำดับถัดมานะคะเดี๋ยว
ตอนนี้เป็นขั้นตอนอะไรครับ
ปรุงน้ำต้มยำกันค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าลุงเขาจะใช้วิธีปรุงข้างนอกนะคะลำดับถัดมานะคะก็จะเป็นพริกนะคะเราก็จะใส่กระมังนะคะ ชอบเผ็ดไหมคะ รสประมาณอันนี้พริกก็คือหักๆนะคะให้มันแตกๆ ให้มันมีกลิ่นหอมอันนี้เป็นพริก ทอดนะคะทุกคนพริกขั่วพริกทอดนะคะหักพอประมาณนะคะ นี่ ประมาณนี้นะคะเราก็จะใส่พริกนะคะที่เรา ทุบบุบไว้นะคะประมาณอันนี้พี่เจี๊ยบใช้ไป1ช้อนนะคะ ตามด้วย น้ำพริกเผานะคะ อันนี้เราก็ปรุงตามรสชาติเลยนะทุกคนพริกเผา เราชอบความนัวๆนะคะเราก็ใส่ไปเลย3ช้อนโต๊ะ ผงนัวนะคะ1ช้อนโต๊ะ โอ้
แล้วแต่ชอบ
ใช่ค่ะ
ปรุงรสเพิ่มได้
ถูกต้องตามด้วยมะนาวนะคะ2ช้อน
มะนาวเหรอไม่ใช่น้ำปลาเหรอ
เฮ้ยน้ำปลา2ช้อนโต๊ะนะคะ เราก็จะใส่มะนาวลงไปด้วยนะคะทุกคน พี่เจี๊ยบขอหั่นมะนาวนะคะนี่ บีบลงไป บีบใส่ลงไปเลย มะนาวพี่เจี๊ยบใช้2ลูกนะคะ
ถ้าไม่พอก็ปรุงเพิ่มได้
ใช่ค่ะนี่ เปลี่ยนนี่ เราก็จะคนส่วนผสม
ให้เข้ากัน
ใช่แล้วค่ะ
โหพริกเผาออกแนวเยอะไปหน่อย
โหแต่ของลุงเยอะกว่านี้นะ
เหรอเอ้าแล้วสูตรเราไม่เหมือนกัน <laughs> สูตรใครสูตรมัน
ใช่ก็คือปรุงพริกเผาก็มันจะได้ความนัวนะทุกคน นี่ เดี๋ยวเราจะเอาเห็ดไปลวกก่อนนะคะทุกคน นี่ ลวกไว้ เห็ดเข็มทองนะคะ พอน้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็จะเอาน้ำต้มยำของเรานะคะ ที่มันเป็นน้ำซุปตักมาใส่นะคะ นี่ ใส่ไปก่อนนะคะ อยากได้รสชาติของตะไคร้ใบมะกรูดเราก็ตักมาใส่เพิ่มนะคะ ทุกคนนี่เลยนี่มีตะไคร้ด้วย
นี่คือน้ำเดือดจัดเลยครับ
ใช่ค่ะ อันนี้น้ำเดือด
โห
นี่นะคะ เสร็จแล้วอุ๊ยเราก็จะใส่ลงไปเลย
ชอบเยอะก็ใส่เยอะ
ใช่แล้วนี่นะคะ
อะไรเนี่ย <laughs> อะไรเนี่ยทำไมคนแยกๆงั้นเลยพออย่างนี้
เจอกันแล้วครับ
โอ้โหไม่บู
<laughs> เอาคุณไม่เปิดคุณจะใส่ไหม
นี่เราก็ตักน้ำเพิ่มมานิดนึงเพราะว่าดูเหมือนน้ำมันจะข้นมากเลย
คนพริกเผา
คนใส่ครับ
คน คนค่าครับ
นี่โอ้ดูไหมสิ น่ากินนะเราก็จะใส่ ต้นหอมนะคะปรุง
พูดทำเพื่ออะไร
เดี๋ยวเราจะมาชิม
เคนด้วยมีเคนด้วย
<laughs> ไม่ได้ถ่ายด้วย
ไม่ออกกล้องด้วยอ่ะ
นี่
รายการอาหาร
แล้วก็ ผักชีไปเรื่อยนะคะผักชีฝรั่งใส่ลงไปพอหอมๆนิดนึงนะคะนี่เราก็จะมาชิมรสนะคะ ชิมรสชาติ
ขาดอะไรก็ปรุงเพิ่ม
เข้ม อีกนิดนึง
เพิ่มน้ำปลาครับ
ใช่ค่ะน้ำปลา
อันนี้คือน้ำใส่เยอะๆก็ดีเพราะว่าเดี๋ยวเราจะตั้งหม้อไฟให้เดือด
ใช่ค่ะ แล้วก็พี่จะว่าน่าจะเปรี้ยวอีกนิดนึงนะ อันนี้จะไม่มีความหวานนะคะทุกคน
เดี๋ยวมะนาวลงไปอีก
เนื้อมะนาวนะคะ เหมือนจะไม่เผ็ดด้วย
ไม่เป็นการดันพริกลงไปอีก
มะนาว ปรุงรสตามชอบนะคะทุกคน ชอบเผ็ดชอบเปรี้ยวนะคะชอบเค็ม เราก็ใส่พริกเพิ่ม
นี่คือหม้อไฟครับ เดี๋ยวพอได้ครบแล้วเราจะตั้งหม้อไฟแล้ว
เราปรุงรสเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะตักเห็ดมาใส่ในหม้อไฟของเราค่ะ นี่เลยเราก็เอาน้ำต้มยำของเรานะคะใส่ลงไป อันนี้เขาจะแบ่งเป็นหม้อๆนะคะน้ำที่เราปรุงข้างนอก
เดี๋ยวใส่หมดไปเลยครับ
หมดเลยใช่ไหมคะ
หม้อใหญ่ขนาดนี้ใช่ไหม
อ๋อต้องผสมเหรอ
ผสมแยกต่างหากครับ หม้อไฟเราก็จุดเตาให้ไฟลุกได้เลย
ใช่
ข้นมากเลยเนี่ย
พูดไหม
น่ากินนะใส่นมเยอะดีใช่ไหม
น่ากินไหม ใช่ค่ะ
ฮะ
ไม่ใส่กุ้งเหรอ
เมนูนี้เขา กุ้งไม่ต้องใส่ครับ
ใช่ค่ะ
กุ้งมันยังไม่สุกเหรอพี่
นี่แหละเดี๋ยวกินงี้เลย
นั่นแหละ เชิญค่ะลูกค้าเชิญค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ
เยี่ยม กุ้งดิบเว้ย กุ้งดิบเว้ย
โอ้โหกินแล้วกินแล้ว
มา
Come on come on
นี่ทำให้ดู
กุ้งดิบอ่ะ
นี่ทำให้ดูคุณน่ะต้องลองต้องลอง
มันมีเรื่องความสุขได้เองใช่ไหมล่ะ
เชิญ
ครับผม
เลือกความสุขตามใจชอบเลยนะคะจุ่มลงไปในนี้
โอเค ผมทำให้พี่ผมทำให้พี่
ปกติความสุขคุณประมาณเท่าไหร่ครับ
โอเคกินได้
ความสุขประมาณเท่าไหร่
ไม่กุ้งเป็นกุ้งทะเล
ไม่ต่างเลย
กินได้กินได้
ไม่เขาแพ้กุ้งเขาแพ้
แต่ดูไฟ
โอ้โห
ไฟโคตรแรง
อันนี้คือเลือกความสุขได้เองเลยเหรอครับ
นี่จุ่มอย่างนี้เลยนะคะ
ใช่
ความสุขคุณประมาณเท่าไหร่ครับ
ไหนฮะ
อุ้ยปล่อย
ความสุขไหนแบบไหนฮะ คนสุขเหรอครับ
ไม่ปกติก็เลทมันก็1,500 4,000อ่ะ
อ๋อเหรอครับ
เออ
เฮ้ยผมไม่เที่ยวผมไม่เที่ยว
เอาถ้วยแจกไปเอาถ้วยแจกไป
ผมไม่
เชิญค่ะอ๋อคุณนี้
โดกีฮะ
อันนี้
ลอง
ผมรักครอบครัว
เรียกคุณสำราญมาถามเลยความสุขเลือกได้เองอ่ะ
อ๋อ
ความสุขของเขา
เขาไม่เลือกกุ้งเลยนะ เลือกพี่เจี๊ยบ
ความ อ๋อเนี่ยเหรอ
เรียกเจ้าของช่องกันเลยทีเดียว
โอ้โหมันสุกช้าเหมือนกันนะ
เออมันไม่ค่อยสุกเนาะ
ไม่จริงๆแล้วน้ำต้องร้อนมาก
ได้
แต่ว่าบางทีเรากินไม่ต้องสุกมากก็ได้นี่ใช่ปะล่ะ
เพราะว่าเป็นกุ้งทะเล
หลังบ้านเขามีอะไรกัน
เขาทำอะไรกันวะเฮ้ยเขาวิ่งกันต่อยกันในอะไรวะ
เฮ้ย พ่อจะต่อยแม่ไอ้เหี้ย
โอเค
โหเนี่ยสุดยอดเลย
เอาใหม่เอาใหม่ตัวใหม่ตัวใหม่
อ๋อเขาถ่ายคลิปเขาถ่ายคลิป
ได้ใหม่
อ๋อ
เขาถ่ายคลิปรีวแม่
ลองชิมดูเฮ้ยเอาสุกๆให้ยิ้มสักตัว
โคตรขยันเลย
นี่ไงกำลังทำให้น้องไง
มันสุกยากอยู่ แบบสุกแบบ 100% อ่ะผมเ
น้ำมันไม่เดือดเนี่ยน้ำมันยังไม่จัดพอ
น้ำมันยังไม่เดือด
อาสัก 60% พอละกินได้แล้ว
อ๋อเชิญค่ะลองชิมน้ำไม่มีช้อนนะคะ
แต่ผมอยากซดน้ำนะ
อยากซดน้ำใช่ไหม
ช้อนมีช้อนข้างหลังเลย
สู้ไงสู้ไง
แม่ค้าร้านนี้เขาไม่ให้ช้อนครับนั่นแหละนั่นแหละถูกต้อง
นี่นะ
นี่ก็แปลกใหม่เหมือนกันนะครับเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ทำไมเหรอ
ก็ปกติเราน้ำซุปต้มยำเวลาไปกินนี่ก็ไม่ขนาดนี้ใช่ไหม นี่มันคือต้มยำเลยอ่ะนี่ไม่ใช่น้ำซุป
ต้มยำ
นี่มันข้นมาก
ต้มยำอ่ะ
นี่ค่ะ
ข้นใสครับ
ก้นใส่
ข้นครับ
ข้นใสครับ
ข้นข้นครับอันนี้ข้น บอไซครับ
ดอกอีกแล้ว
ไปได้อีกแล้ว
ข้นครับ
อันนี้ครับ
จะหมดเวลาแล้วครับ
จริงต้องใช้ถ่าน
ยังไม่ได้แดกกุ้งเลยครับ
อุ้ยอุ้ย
ขมไหม
มือใช่ไม่ได้กินมือไม่
ได้กลิ่นเลยนะครับ
ไฟลุกไฟลุก
ได้กลิ่นกุ้งเลยครับเมื่อกี้
ขอชิมน้ำหน่อยนะ
แต่ควันน้ำเริ่มร้อนแล้วนะน้ำเริ่มร้อนแล้ว
โอ้ย
เป็นไงร้อนไหมนะ
สุดยอดเลยอ่ะ
น้ำเข้มข้นเลยปะ
เอางี้ไหมเราเทหม้อนี้ใส่กระทะแล้วเปิดแก๊ส
นะ พี่ก็ว่างั้นแหละ
จุ่มกระทะ
จุ่มในกระทะเลยไหมครับ
พี่ใส่อะไร
นี่ถูกแล้ว
ใส่นม
ยัง
น้ำ
ผม
ยังเหรอ
ร้อนแล้วน้ำร้อนแล้ว
กินไม่ได้หรอก ผมกินไม่ได้
เนี่ยนะ
ต้องสุกเลย
แล้ว
ถูกเลยใช่ไหม
ผมกินไม่ได้
คุณจุดเตานี้เราเอากุ้งใส่นี้ให้สุกแล้วค่อยเอาไป
คอเดี๋ยวคอตีบไม่เอา
อ๋อได้
พี่ใส่อะไรทำไมมันข้นจังอ่ะ
นมข้นค่ะ
ข้นใสครับ
พี่ได้ใส่ผงมาม่าปะ
ไม่ใส่ค่ะ
ไม่ได้ใส่
อ๋อเหรอแต่รสชาติ
ใส่ต้มยำ
มันไอ้นี่อยู่ผงต้มยำเหรอ
ไม่ใส่ต้มยำพริกเผา
พริกเผาพริกเผาพริกเผา
อ๋อ ข้นมากเลย
นี่เดี๋ยวเราปรุงรสให้น้องชายก่อนเป็นไงคะ
อร่อยครับ
ไม่ใช่ครับ
กุ้งหวาน
ได้ไหม
ขอกุ้งหน่อย
น้ำซุปมันเข้าไปอยู่ตัวกุ้งเหรอ
เหรอ
อืม
กุ้งโดด
นี่เดี๋ยวให้น้องชาย
อืม
เป็นไงคะ
กุ้งไม่ต้องสุกมากอร่อยเลย
มันออกหวาน
มันเด้งๆใช่ไหม
มันกำลังดี
ขอน้ำซุปหน่อย
ถ้าคนกินได้นะ
ไม่ได้
มีคนกิน
มีคนกินไม่ได้ครับ
ไม่ได้ครับ
นี่เดี๋ยวเราจะ
มีคนกินไม่ได้
ลวกแบบสะดุ้งสะดุ้งสุกๆให้น้องชาย
เคยตรวจไหมว่าแพ้สารอะไร
แลคโตบาซิลัส
ว่าเฮียก็อยากรู้
เอ้างั้นสารตรงนั้นก็เป็นสารแลคโต
เฮ้ยน้ำซุปอร่อยมากเลยติดใจเลยแต่มันออกแนวกึ่งผงมาม่านะแต่มัน
อร่อยไหม เหรอ
ไม่ใช่ไม่ได้ใส่
ไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่จ้ะ
ซิมบอ
นี่ของ
มาซิมเบิ้ง
คุณอภิสิทธิ์
มันข้นเลย
มาซิมมาซิม
ผมก็บอก
อะไรก่อนเอ้ยเขาบอกความสุขเลือกได้นะ
ความสุขเลือกได้
เออ
พี่ทำด้าน
ครับผม
เดินข่าวหูตามมา
โอ้โห ไฟแลบๆเอามือล้วงไหม
ล้วงเลยเหรอล้วงขาวมาเลย
นี่
อันนี้ลวกให้ใช่ไหม
ลวกให้คุณอภิสิทธิ์เลยค่ะเพราะว่าคุณอภิสิทธิ์
อันนั้นในหม้อน้ำเริ่มเดือดพี่ร้านเอาเนี่ยหนีบกุ้งแล้วจุ่มเลยใช่
ก็กินแบบไม่ต้องสุกมากอ่ะ
ใช่กินเหมือนกุ้งแช่น้ำปลา
น้ำเลย
นั่นแหละ
คนทุกที
คนทุกที เออฉีกว่ะคนทุกที
เป็นไง
อร่อยมากเลยพี่เจี๊ยบ
อร่อยไหม
โอ้โหสุดยอดว่ะ
น่าสุกแล้วน่ะ
ไม่น่าเชื่อนะโอ้โหรสชาติ กูจะว่ามันจะไม่ได้กินอ่ะนะ
ว่านะ
เห็นไหม
ไฟลวก
ก็หกหมดเลยพี่สำราน
พอแล้วพี่รันนะกำลังหวานเลย
หายไปแล้ว
หายกุ้งหายแล้วได้เห็ดแทน
หายแล้วไฟลุกมือ
นี่ครับข้นใส่
อุ้ยตาย
โอ้โห
ไฟแรงมาก
อันนี้ก้อนอะไรนั่นใช่ไหม
ใช่ใช่
มันแรงมากเลย
เออนั่นแหละนั่นแหละกินได้เลย
ก้อนปฏิกรณ์นิวเคลียร์ครับ
ขนาดสุกแล้ว นี่นี่นี่
ไม่ใช่อะไรนะกินปลาหมึกเหนียวคอยที่หาน้ำอะไรสดหน่อย
<laughs>
เป็นไง
กุ้งสดฮะ
อันนี้แบบใหม่ก็คือจุ่มเป็นกุ้งจุ่มแบบ
น้ำซุปอะซอสแบบนี่มากเลย
น้ำซุปอะมันข้นจัดๆเลย
ไปทำละลายน้ำจิ้มปลาหมึกในท้องแล้วดี
อ๋อเหรอใครอยากรู้ไปดูสำราญนินจา
คุณชิมไหม
ชิมครับชิมไม่เป็นไรกล้องตั้งได้
อร่อยเลยอร่อยเลย
นี่นี่
โอ้ยขี้เมาถูกใจเลย
เดี๋ยวขอหยิบช้อนให้
ได้นี่นี่ครับ
ขี้เมาถูกใจเลย
จุ่มไป
เฮ้ยแล้วเมื่อเช้าไปกินข้าว
บอหาไม่เจอ
โอ้ย
แต่สังเกตนะพี่เจี๊ยบไม่พี่เจี๊ยบก็ทำอาหารอร่อยเกือบทุกอย่างเลยนะ
ใช่ไหม
ต้องเปิดร้านแล้วล่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะที่จริงมันต้องวางบนอะไรสักอย่างหนึ่งก่อนเนาะ
เสียบ
เนี่ยพี่อย่างนี้กำลังกิน
แบบไม่ต้องสุกมาก
เออมันเด้ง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 
นี่ใส่เดี๋ยว
ใช่ปะเนี่ย
ทำไม
คุณโดดเนี่ย
อ๋อใช่
ใช่ใช่
โอ้นี่
เอาลูกโดดด้วยเหรอ
ได้ตัวอุ้ยโอ้ยไฟเฮีย
แต่จุ่มน่ะมันน่าจะได้รสชาติกว่าเรา
ใช่ พี่ต้องทำแบบนี้อันนั้นของยิ้ม
อ๋อครับขอโทษครับผม
อิ่มแล้วอิ่มแล้ว
ไอ้ที่มันจุ่มอ่ะ ไอ้ที่มันจุ่มมันได้รสชาติ
อันนี้อะไรอ่ะโอ้ยมีจุ่มตะขบด้วยเหรอ เอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่าลูกโดดเปล่า เอาลูกโดดเปล่า
ไม่เอาไม่เอาเป็นไงคุณ รสดีไหม
เอาเร็วเร็วเร็วไก่จะขึ้นบ้านขี้แล้วครับ
อร่อยอร่อย
นอนตรงนี้ด้วย
เมนูนี้อร่อยหวาน
อร่อยไหม
กุ้งหวานเลยอ่ะ
เป็นหม้อไฟชาบู
ใช่
ผมเคยกินนะ ที่ร้านอย่างเงี้ยเขาให้มาลวกเองอย่างเงี้ยหม้อนึงก็400-500นะ
โอ้
กุ้งประมาณ ไม่ถึง10 ตัว
แต่ตัวใหญ่กว่านี้ใช่ป่ะ
เฮ้ย
ตัวละตัน
คนละรสชาติกันนะแต่กุ้งที่ทำสุกแล้วกุ้งที่เป็นกุ้ง
ที่อยู่ในเนี้ย
ลวกมันจะหวาน
อันนี้มันแข็งๆเลยอ่ะ เออ
เพราะว่ายิ่งตั้งไฟนานมันจะแข็งไง
พี่น้อง
ว่าไง
ถ้าได้ไข่เจียว
โอ้ยเด็ดเลย
เข้ากัน
เอาอีกแล้วเหรอมุกไข่เจียวเหรอ
ไม่แกงส้มมันต้มยำกินไข่เจียวข้าวสวยนะ
เฮ้ยอร่อย
เจียวหมดเลย
อร่อย
กินไข่เจียว กินไข่เจียวหมดเลย
ไป ผ่าน
รสชาติเด็ดเลยอ่ะ
มันเหลืออะไรขนาดนั้น
อิ่ม
สำหรับเมนู
บอกเลยว่าเด็ด
กุ้งจุ่มต้มยำนะคะ ไปลองทำกินกันดูนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะ รสชาติก็ปรุงตามความชอบของแต่ละคนเลย
เอาถ้าพี่เจี๊ยบเปิดร้านก็คือรวยอ่ะ
ใช่ไหมเปิดร้านให้พี่ดิ
ไม่รวยหรอกไม่รวยหรอกพี่ผมเลย
เฮ้ยคุณจะแซวอะไรกัน
ทุกคน
ผมรู้ดี
เอาเป็นว่าเปิดร้านไม่ได้แล้วกันนะคะไปเป็นแม่ครัว โอเปิดให้โอเปิดให้โอเปิดแล้วพี่ไปเป็นแม่ครัวแบบนี้ดีกว่านะคะสำหรับ EP นี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะว่ากดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Hwanjeab Channel ด้วยนะคะฝากเป็นกำลังใจให้พี่เจี๊ยบด้วยจะได้มีเมนูใหม่ๆเมนูแปลกๆมานำเสนอนะคะ
เปิดร้านเลย
ทีนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะเจอกันใหม่ EP หน้านะคะมาดูว่าพวกเราจะทำเมนูอะไรต่อไปนะคะสำหรับ EP นี้บ๊ายบาย
ครับอันนี้ทำง่ายมากเลยนะผงมาม่า
เอาเหรอไม่ใช่
เลยกุ้งบ้าเอากุ้งบ้า
ติดกินเลย
ชิมกุ้งหน่อยดิ
เฮ้ยต้องเอากุ้งสดไปจุ่มเดียวอันนี้มันจะอ๋ออย่างนั้น
ได้กุ้งสดใช่
ที่กำลังใส่ไว้เฮ้ยมันยังไม่กินยังไม่สุกเลย
เจอน้ำจิ้มเหนียวสูตรอาจารย์เยลว่าเขาอ้อเข้าไป
เจอป่ะพี่เจอได้เจอได้เดี๋ยว
นี่ผมเหลืออาบน้ำว่านอย่างเดียวนะแล้วกิ้งลงเขาไปเลย
เดี๋ยวรอบหน้า ต้มยำเหนียว
ต้มยำเหนียวว่ะ
เป้งดังเป้งเป้งเลย
เดี๋ยวเจอเลยเดี๋ยวเจอเลย
เอาเห็ดคุณเอาเห็ดใส่มาด้วยนี่แม่ชิมเลยจ้ะ
เผ็ดกินปลาหมึกอ่ะ เผ็ดอะไรเผ็ดน้ำจิ้มเหนียวเปล่า เผ็ดเลย
โอ้โหน้ำลายจะไหลเรืออะไรเนี่ย
เป็นอะไรเนี่ย เสียวเลยเสียวเลยฟังแล้วเสียวเลย รู้แล้วทำไมกุ้งไม่สุกไม่ได้จุดไฟ
ไฟมันดับ
ไม่เอาสุกประมาณ 70% ก็พอ
กินได้มันมีตัวที่สุกแล้วแม่
โอ้สุดยอด
เป็นไงฮะ
กินได้ไหม
อร่อยมาก
อันนี้คือแบบเด็ดมาก
กินคือเดี๋ยวไปเอาข้าวมากินแล้วไก่ทอดมากินตรงนี้ด้วยเลยนะแล้วกินแม่งไม่กินข้าวเย็นแล้ว
เดี๋ยว
เอาไปเอาข้าวมากินดีกว่าไหมเนี่ย
ตักไปให้พ่อชามนี้พ่อกินข้าว